สวัสดีครับทุกท่าน ที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาอัปเดต สวนป่ายางนาอายุผ่านไป หนึ่งปีสามเดือนนะครับ หลังจากช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ มีฝนตกลงมา เรื่อยๆนะครับ ทำให้ต้นไม้นะครับ ได้รับน้ำ ก็เริ่มมีความชุ่มชื้นนะครับ มีความเขียวขจีขึ้นมา หลังจากที่ ฝนทิ้งช่วงผ่านไปนะครับ กว่าหนึ่งเดือนนะครับ ที่ฝนไม่ตกเลยนะครับ พอฝนตกลงมานะครับ ต้นไม้ก็เริ่ม แตกยอดนะครับ เริ่มเขียวขจีนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันว่านะครับ หลังจากผ่านไป นะครับหนึ่งปีสามเดือนนะครับ ต้นยางนาจะเจริญเติบโตขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ต้นนี้นะครับก็ เริ่มมีการแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับแม้ว่าจะยังไม่สวยงามมากนะครับแต่ ให้เขาอยู่รอดนะครับ ก็ เริ่มที่จะ มีกำลังใจนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่เรานำมาปลูกเสริมใหม่นะครับเนื่องจาก ต้นของปีที่ผ่านมานะครับยืนต้นตายนะครับ จึงนำมาปลูกเพิ่มนะครับ หลายๆต้นนะครับ ใบมี รอยฉีกขาดรอยไหม้นะครับเนื่องจาก มีแมลงนะครับลงมากินใบในตอนกลางคืนนะครับ แทบทุกต้นนะครับ หากเราสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ต้นยางนานะครับเป็นพันไม้ที่ชอบน้ำ เมื่อไม่มีน้ำนะครับต้นก็จะ หยุดชะงักนะครับในการเจริญเติบโตนะครับไม่ค่อยแตกยอดนะครับไม่ค่อยมีใบอ่อนขึ้นมาเลยนะครับไม่เหมือนกับช่วง ที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะครับหาก ท่านใดนะครับที่อยากจะปลูกนะครับต้นยางนานะครับ ก็ให้ นำเรื่องน้ำนะครับเข้ามาพิจารณาเป็นเรื่อง แรกๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำแล้วนะครับ โอกาสที่ ต้นยางนาจะอยู่รอดนะครับแล้วก็เจริญเติบโต มีน้อยมากนะครับ เพราะธรรมชาติของเขานะครับเป็น พันไม้ป่าที่ชอบน้ำนะครับ เมื่อเรามา รับชมนะครับ ต้นยางนาที่เราปลูกไว้นะครับ จะเห็น แม้แต่ใบนะครับ หรือยอดนะครับ ก็ เหี่ยวแห้งนะครับ เนื่องจากขาดน้ำไปนานนะครับ แต่ในปีนี้นะครับ เราได้ทำการเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับ เพื่อเดินระบบน้ำนะครับ ไว้ฉีดต้นยางนานะครับ ในช่วงที่เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ หรือช่วงที่ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ เพื่อ ป้องกันการหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ของต้นยางนานะครับ ก็จะ ลดไปเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ก็ จะช่วยให้ต้น ยางนาเจริญเติบโตขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิป ได้นำเสนอคลิป ในโอกาสต่อๆไปนะครับ จะมาอัปเดตให้ทุกท่านนะครับ ได้ รับชมนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ